เดรัจฉานอย่างพญานาคยังศรัทธา ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธ แล้วเราเป็นมนุษย์
จะไม่ศรัทธาศาสนาพุทธ
ได้อย่างไร
ได้อย่างไร
เกิดเป็นคน
ต้องช่วยคน
ดูได้จากใครคะ
ยายทองใบ นั่นปะไล
นั่นปะไร กำลังใจหาได้จากที่ไหนคะ
ได้ทั้งจากพรหมเทพพระและมนุษย์เราด้วยกันเอง
กันเอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็เมื่อวันที่อาจารย์ได้ไป ที่อ่างทองนะฮะ วันนั้นได้ร่วมพิธีแล้วยังมีการหล่อ พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร
ครับ
อีกด้วยจุดประสงค์ในการหล่อครั้งนี้ เพื่ออะไรครับอาจารย์
อาจารย์เนี่ยได้เป็นประธานในการสร้างโบสถ์ที่วัดคำชะโนด อำเภอบ้านดุง
บันดุง
จังหวัดอุดรธานี
อุดร ครับ
นะตอนนี้ก็ สร้างพระประธานแล้วก็ต้องมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตร
พระประธานสร้างแล้ว
ใช่ก็เตรียมที่จะเอาเข้าไปประดิษฐานในโบสถ์ในวันที่ 9 กันยาที่จะถึงนี้นะปี 2565 ก็เป็นการหล่อ ทั้งสององค์ท่านเพื่อให้ทันในวันที่ 9 เดือน 9 ที่จะถึง นะก็จะมี พิธีใหญ่ นะในการที่เอาพระเข้าโบสถ์เพราะว่าเดี๋ยวพอทำ กำแพงทำประตูแล้วเนี่ยองค์พระประธานใหญ่จะเข้าไม่ได้ก็ต้องเอาไปตั้งก่อนประดิษฐานก่อน ในวันที่ 9 เดือนกันยา 2565 นี้
อืม
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะไปถวายบุญกัน
อืม
ไว้รับบุญร่วมกันนะถือว่าเป็นพระประธานที่เข้าโบสถ์แต่ยังไม่ได้แปะทองนะ เป็นการลงรักสีแดงไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปปิดทองคำเปลว
อืม
ทองคำ 100% ในโบสถ์
ครับ แล้วตรงนั้นตรงวันนั้นน่ะนะ
ครับ
ที่อาจารย์ไปหล่อตรงนั้นน่ะหมายถึงว่า ให้อาจารย์ถวัลย์ท่านออกแบบหรืออะไรยังไงป่ะ
ใช่ใช่พี่ถวันเมืองช้างเป็นคนออกแบบให้สวยงามมากจริง
อ๋อ
เป็นการหล่อทองเหลืองแล้วก็เดี๋ยวจะลงรักปิดทอง
อ๋อ สูงกว้างขนาดไหนฮะ
สูง79 เซน นะ
อืม
รวมฐานแล้ว
อืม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 
รวมฐานแล้วทั้งสององค์
อื
เท่ากันเป็นทรงนั่งพนมมือ
ม ครับ
สวยงามเพราะพี่ถวันแกเก่ง
นะ อ่า
ท่านเก่ง
แล้ววันนั้นก็มีพิธีประดิษฐาน องค์พระนเรศวรวันที่ไปร่วมงานนะฮะ
เขาเรียกว่าองค์ปฐมฤกษ์
องค์ปฐมฤกษ์นะครับ
ที่ลานอิสระ 109
อิสรภาพ109นะฮะ
ครับ
แล้วอาจารย์ก็มีพิธี
เททอง
เททองหล่อพระโมคคัลลาและก็พระสารีบุตร
ครับ
อาจารย์วันนั้น ฟ้าเป็นใจนะ
ครับ
อาจารย์พูดนี่สิมองทุกคนมองบนท้องฟ้า เกิด
เป็น
ปรากฏการณ์
ครับ เขาเรียก อะไรนะ
พระอาทิตย์ทรงกลด
พระอาทิตย์ทรงกลดใหญ่มากนะวงแหวนแล้วก็สวยมาก
อ่า อ่า
ก็ถือว่าทุกครั้งที่ทำงาน พิธีใหญ่ๆ ที่ไปเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ทุกครั้งนะ ทุกครั้ง
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่า เทวดาท่านรับรู้
อืม
ว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ก็
เทวดาฟ้าดิน
ใช่ก็ถือว่าคนที่ได้ร่วมบุญมาไม่ว่าจะเป็นการ เช่าวัตถุมงคลหรือบูชามหายันรวยไปก็ได้บุญร่วมกันก็อุทิศส่วนกุศลให้ ทุกคนได้รับบุญอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน อันนี้สร้างพระประธานพระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เราจะทิ้งไว้ ให้กับอนุชนรุ่นหลังให้ลูกหลานเราเนี่ยสืบต่อกันไปเป็นนับร้อยร้อยปีเพราะว่า ทองเหลืองที่หล่อเนี่ยมีอายุได้เป็นพันพันปี
อืม
เราสิ้นแล้วยังอยู่
อืม แต่สิ่งนี้เป็น ศาสนวัตถุยังคงอยู่สืบไป
ครับ
แต่ว่า ร่างกายหรือวัยของคนเราเนี่ยมันสั้นแต่พวกนี้ ยืนยาว
ยืนยาวคู่กับลูกหลานไทย
ครับ
ที่นับถือศาสนาพุทธ เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่า ได้สร้างโบสถ์ได้สร้างวิหารได้สร้างพระประธาน ได้ทำทานแจกของอันนี้อาจารย์ก็ทำอยู่ แจกทุนการศึกษานี่ก็ช่วยให้เด็กมีความรู้ให้สังคมทัดเทียม
ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับวงการพุทธศาสนา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์ผู้นำ แผ่นดินของเรา นะฮะเป็นเรื่องดีๆที่เราจะทำกันอย่างนี้และไม่มีวันสิ้นสุด ใช่ไหมครับ
โป๊เชะ
<laughs>
ศาสนาพุทธของเรา
ต้องอยู่คู่คนไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง